สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ วันนี้ป้าตรีปาเปื้อนๆ เข้าครัวแหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าตรีแก๋งบ่าน้อย แก๋งบ่าน้อยเจ้า แก๋งใส่ป๋า แก๋งบ่าน้อยใส่ป๋าหลิม เหมาะ เหมาะ เหมาะขนาดเจ้าเปื้อนๆ น้ำขลุกขลิกนะ ป้าตรีอยู่คนเดียว ป้าตรีจะแก๋ง ก็จะแก๋งประมาณเนี้ยเจ้า ประมาณสักสองถ้วยตักเนาะ ป้าตรีอยู่คนเดียวเจ้า มันก็จะแก๋งประมาณเนี้ย ลำขนาดเจ้า ป้าตรีก็จะใส่ก้อมก่อตวยเนาะ แก๋งบ่าน้อยใส่ป๋า อันนี้เป๋นป๋าหลิมเจ้าเปื้อนๆ แก๋งบ่าน้อยใส่ป๋าหลิม ป๋าเผาเนาะ ป้าตรีก็จะเอาป๋าหลิมเนี่ยไปเผาก่อน แล้วก็เอามาแก๋งใส่บ่าน้อยเนาะ มันจะหวาน น้ำเข้มข้นนี่อี้เลยเจ้า เหมาะขนาดเลย สุกแล้วเจ้าเปื้อนๆ ป้าตรีก็จะใส่ก้อมก่อตวย เหมาะ เหมาะ หอมขนาดเจ้า หอมขนาดเลย เปื้อนๆ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า วันนี้ป้าตรีแก๋งบ่าน้อยใส่ป๋าหลิมเนาะ หอมหอมเจ้า ลำ รับรองความอร่อย <laughs> ลำเจ้า ลำ น้ำขลุกขลิกเนาะ ป้าตรีจะแก๋งบ่นัก เพราะว่าป้าตรีอยู่คนเดียวเนาะ ป้าตรีอยู่คนเดียว ป้าตรีก็จะแก๋งหมอกสักสองถ้วยตักนะเจ้า หมอกเขากิ๋นหมอกสักข้ามเนี่ยเนาะ ป้าตรีชอบกิ๋นกับเจ้า กิ๋นกับ กิ๋นกับนักกว่ากิ๋นข้าวเนาะ <laughs> ลำเจ้า ลำ แก๋งบ่าน้อยใส่ป๋าเจ้า มาเจ้าเปื้อนๆ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า กิ๋นข้าวแลงเจ้า กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเนาะ แก๋งบ่าน้อยใส่ป๋าเจ้า บ่าน้อยใส่ป๋าจี่ เจ้าเปื้อนๆ สำหรับคลิปนี้ถ้าเปื้อนๆ ชอบก็กดไลก์ กดแชร์หื้อป้าตรีตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าตรีทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า